แบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่นแบบการกระโดดบนกำแพงครับ
การกระโดดบนผนังนะครับ
เฮ้ยพูดผิดอะ
แต่ว่าแบทเขาบอกว่าแบทเขาเล่นเป็นแล้วแต่มิยังไม่เป็น
มาเดี๋ยวหนูทำให้ดู เดี๋ยวหนูทำขอเอ้า
ไหนไปไหนแล้วล่ะ
หนูพับขึ้นมาเฉยเลยหนูลงก่อน มาดูกันว่าของจริงมันจะเป็นยังไงมา
อืม
แต่บางทีมันจะได้นะแต่ อีก ต้องกดรัวๆแป๊บนึงเดี๋ยวหนูใช้สูตรก่อนได้มา เฮ้ยได้แล้วได้แล้วเมื่อกี้ เฮ้ยขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว ไม่ใช่กดกระโดดกระโดดค้างแล้วก็ตรงนี้รัวๆกระโดด
แค่นั้นเหรอก็ต้องหมุนเนาะ
ไม่ต้องหมุนกด
อ่ะแบทเล่นของแบทไป
มันมีสูตรอยู่ สูตรสองอันแต่หนูแนะนำให้มันมีใช้สูตรนี้ อีกสูตรหนึ่งหนูทำไม่ค่อยได้
หันจอไวๆนะครับเขาบอกหันจอไวๆ อ๋อ ต้องกระโดดแล้วก็หันจอออกมา
มันมีอันนี้ออกมาหนูเบื่อรำคาญมันเล่น ขอบคุณครับ
อ่ะแล้วแบทหล่นลงมาได้ไงอ่ะ
ไม่ได้หนูกระโดดลงมา
ก็หล่นลงมาทำไมขึ้น
เนี่ยหนูหันจอเร็วๆแล้วหนูขึ้นมาได้แล้ว
ทำไม่ได้จะรอดไหมอ่ะมิ
มันมีอีกอันนึงหนูไปเล่นอันอื่นนะ เดี๋ยวหนูไปเล่นอันอื่น
ไปก่อนเลย มีคงอยู่ด้านล่างนั่นแหละ ผมหันจนเมื่อยนิ้วแล้ว ทุกคนสู้ๆหมามิจะยืนให้กำลังใจอยู่ด้านล่างแทนค่ะ
เอาทำไมไม่เล่นอ่ะ
ก็มันไม่ผ่านไง ไปเอาอันนี้ก่อนดีกว่ากระโดดไปอันนี้แทนดีกว่า
ทำไมหนูกระโดดไม่ขึ้นอ่ะหรือว่าหนูต้องใช้ wall hop
ทำไมเขาทำได้
ต้องหันจอเร็วๆใครเซียนหันจอก็จะได้
นี่ไง
แต่แบบนี้เซียนหันจอไม่เก่งไง หันซ้ายหันขวาเร็วๆอ่ะ
ขอยืนบนกระโดดข้ามบนหัวกันได้ไหม
ไม่ได้
อืม
มันง่ายนะสำหรับหนู
แบทขึ้นไปแล้วเหรอ
ขนาดหนูเล่นอันที่ยาวกว่าเดิมหนูยังไม่ได้เลย เฮ้ยเฮ้ย จะมีโอกาสได้อยู่เฮ้ยมามีหนูเล่นอันที่หนูยาวอันที่ยาวกว่ามามีอ่ะ
แค่กระโดดบนกำแพงแค่นี้เหรอหากำแพงอันใหญ่ๆอ๋อจะกระโดดกำแพงไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่อะ แต่คนเขาฮิตกับกำแพงนั้นกันเนี่ยเขาชอบ
ไหนแบทดูกำแพงไหน
กำแพงนู้นอ่ะ
แบทอยู่กำแพงสูงค่ะ
แต่ไม่ได้สูงสุดเนาะมันยังมีสูงกว่าอีกสูงกว่าก็คือ 1,000 ชั้นอะ
อันนี้กี่ชั้น
ไม่รู้อ่ะหนูก็ไม่รู้ อันนี้เป็น 1,000 ชั้นมันมีบอกแต่อันนี้มันไม่มีบอกอะ หนูเคยขึ้น 1,000 ชั้นแล้วหนูเกือบไปขบวนสุดแต่หนูยังไม่ได้ เฮ้ยอันนี้มันมีจับเวลาด้วยนะพึ่ง แบบนี้เวลามีคนเกมเนี้ยเวลามีคนดังใน Roblox อะเขาชอบแต่งตัวตามคนดังใน Roblox อะจนมันแฝงตัวกันเยอะ ทำให้หนูไม่ชอบอะเผื่อหนูถ้าเกิดหนูดังอะก็จะมีคนติดตามเขาก็หาว่านั่นตัวจริงแล้วเขาก็หาหนูว่าหนูเป็นตัวปลอมอีก
ในคลิปหมามีจะไม่ค่อยได้พูดนะทุกคนเพราะว่า
ตั้งใจ
ตั้งใจเล่นอยู่ มันไม่ขยับเลย
จีบีคน
แบทเก่งอ่ะ อ้าวตกลงมาอีกแล้ว
มันก็ง่ายอยู่นะแต่ว่ามัน บางทีมันไม่ขึ้น ไปอันอื่นดีกว่า
หมามีไม่เคยเดินไปไหน
ไปอันอื่นแล้วนะบ๊ายบาย
ทำไมมีอยู่ในสิ
ไปอันอื่นแล้วบ๊ายบาย
ทำไมหมามีเดินเองอ่ะ
ก็มามีไปกดอะไรอ๋อก็มามีต้องกดตรงนี้ เล่นต่อ แล้วก็ได้เลย อันนั้นเขาเรียกว่าบั๊ก อุ๊ยตก เล่นอันนี้ดูก่อน
ลองอันสั้นๆก่อนดีกว่า
หนูเอายาวๆดีกว่า หนูเคยเกือบผ่านอันนี้มาแล้ว เฮ้ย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  หนูเล่น 1,000 ด่านอะ
กี่ชั้นละ
ไม่รู้อะเห็นเขาบอกว่า 1,000 ด่านอันเนี้ย น่าจะยาก เฮ้ย
อย่าตกนะอย่าตกนะอย่าตกนะ
อันนี้ยิ่งสูงเริ่มสูง
อ้าว ขึ้นมานี้เฉยเลย
เฮ้ยตก
อย่าตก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 โอ๊ย
เฮ้ย รู้ไหมหนูเล่นอันไหน อันที่หนูเล่นคือ โอ้
สวัสดีค่ะ แบทอยู่ตึก 1,000 ใช่ไหม
ใช่ มันจะมีบอกอยู่ว่าอันไหน
แบทเขาไปเล่นตึก 1,000 ชั้นค่ะ
จ่ายดูวีโอเลยเจอไปเจอเปิดถือเหรอ เฮ้ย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 
แบทเก่งนะ
ก็หนูเคยเล่นแบบนี้มาก่อนอะ นิ่งไว้
อันนี้หมามีน้องแบทแมนค่ะ
โอ้ยตกอีก งั้นหนูเปลี่ยนวิธีแล้วกัน ว้าเหรอ เฮ้ยโอ้โห แฟนอื่นดีกว่า
อืม
อ้าวก็มันเบื่อ มันมีแบบพวกออบบี้แบบกระโดดอันนี้ด้วย อยู่ข้างหลังอันนี้ที่คนเล่นเยอะ
ไหน
แบบออบบี้มันจะยาก
อ้าว แบทไปไหนอะ
มาข้างหลังตรงนี้ตามมามีอยู่ข้างหลังนี้ มันมีตรงนี้ให้เล่นด้วย แค่ตรงนี้มันมียังไม่ไปเลยค่ะ
อืม
ก็เหมือนกันนะยังไม่ไปไหนเลย กระโดดไม่ขึ้น ตัวขึ้นได้แล้ว
ยอมแพ้แล้วเนี่ย
เอ้าเราจะมาเล่นด้วยทำไมอ่ะ
นึกว่าชวนมาเล่นง่ายๆอ่ะ อ่ะแล้วตกลงมาใหม่
หนูตก
มาเล่นกันไหน
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยหนูขึ้นมาถึงวันนี้แล้วโอ้โหอันนี้ยาก อุ้ยตกอ่ะโอ้โห ยากเกินอ่ะ อุ้ย อุ้ยตกโอ้โหเล่นตั้งนาน ถ้าเกิดหนูว่าอันนี้
ด่านนี้ตกอีกแล้ว
ใช่อ่ะมันยาก
ยังไม่ได้ผ่านกับเขาเลยนะ
ใครอ่ะ อุ้ยผ่านอีกแล้ว โอ้โห
แล้วเหรอ
เมื่อกี้เกือบได้แล้วอ่ะแต่ อุ้ยยากจริง แค่ระดับง่ายนะสีเขียวระดับสีเขียวง่ายอยู่ แค่ระดับสีเขียวหนูก็แทบจะไม่ผ่านเลย
แค่นี้ก็ยังไม่ได้เหมือนกัน
โหยากอะ ใจร้อนละ อุ้ย อุ้ยได้แล้ว
อยู่ตึกกี่ชั้น
อะไรนะ
อยู่ตึกกี่ชั้นมีคนถาม
โอ้ บอกว่าเล่นออบบี้อยู่มันมีออบบี้ง่ายๆ
เล่นตรงตึกออบบี้อยู่ค่ะ
อุ้ยตก ไม่เล่น obby แล้วเหรอ ไม่เล่น obby แล้วเหรอ
ไม่รู้ เล่นแค่ ตึกอันสั้นๆยังไม่ได้เลยนะ
มันมีให้ซ้อมระดับมือใหม่ด้วยนะ อ๋อ หนูไปกดชมผู้เล่น
นี่ขึ้นมาบ้างได้แล้วใช่ไหมลูก
อะไรนะ
ขึ้นมาบ้างแล้วใช่ไหมครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อุ้ย มาแล้วอันนี้หนูเล่นได้อยู่ โอเค
เฮ้ยเก่งอ่ะ
อันนี้ตรงนี้แหละที่หนูจำไม่ได้
หนูก็ทำอันนี้
ยังมีอีกสูตรหนึ่ง
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผ่าน อุ้ยตกอีกแล้ว แค่กระโดดแล้วก็หันซ้ายหันขวาเร็วๆหันซ้ายหันขวาแบบเร็วๆเร็วเร็วสุดเลย
กระโดดแล้วค่อยหัน หรือว่ากระโดดกับหันพร้อมกัน
กระโดดแล้วก็หันพร้อมกันแต่ต้องกดอันนี้ถึงจะง่าย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ถ้ากดอย่างนี้มันก็หันไม่ได้อยู่เลย
ดูนะ ดูนะกดอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ หันอย่างนี้ มาเดี๋ยวสงสารมันมีให้ขึ้นมาชั้นหนึ่งก่อนกดหันอย่างนี้หันอย่างนี้หันอย่างนี้หันเร็วๆอย่างนี้
หนูไปเล่นของหนูป่ะ
โอเคได้ละ
มันไม่อยู่ตรงหนูแล้ว
ใช่อะ อุ๊ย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  แต่หนูมีสูตรอันนึงที่มันง่ายกว่าที่หนูสอนมาไหม กดกระโดดค้างแล้วก็กดชิปล็อกรัวๆแต่ความเร็วมันมีไม่พอ
กระโดดค้างแล้วจิบแล้วรัว
ใช่กดรัวๆให้เร็วให้เร็วกว่าเร็วที่สุดเลยนะถ้าเกิดเร็วไม่พอมันก็จะไม่ได้ ก็คือคำน้องแบทคุณ อุ๊ย
สอนมาเลยค่ะ
อุ้ยตก
เนี่ย
กระโดดแล้วก็ เล่นยังไงอะ
แล้วก็ขึ้นมา
เฮ้ยได้ครั้งแรกอะ
โอเค
อุ้ยตก อุตส่าห์ผ่านตรงนั้นครั้งแรกแต่ปิดสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง กด แชร์กดคอมเมนต์บุย บุย
บุยซอยจ
และ ก็ไม่ใช่
ู